คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน พี่น้องอย่าหมองใจกัน ไม่เห็นจะเท่อ่ะอาจารย์ ผมหมายถึงดร.เจษฎา เด่นดวงบริพัตร อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่โพสต์ อุเทนถวายกับจุฬาลงกรณ์เป็นเสมือนพี่น้องกัน ผมอยู่ในรั้วจุฬามาตั้งแต่เด็กประถมจนถึงทำงานตอนนี้ก็ร่วมจะ 30 กว่าปีแล้ว ไม่เคยรู้สึกสักนิดเลยครับว่าเป็นพี่น้องกับเขา รอดูต่อไปว่าแฮชแท็กกฎหมู่จะอยู่เหนือกฎหมายหรือเปล่า อยากถามทั้งศิษย์เก่าจุฬาและอุเทนว่าเคยรู้สึกเป็นพี่น้องกันไหมครับ ผมไม่เคยนะ แล้วใครเป็นพี่ใครเป็นน้องเนี่ย อารมณ์ก็คงสืบเนื่องจากที่คุณแอดคาราบาว ศิลปินแห่งชาติศิษย์เก่าสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตอุเทนถวายโพสต์ก่อนหน้า อุเทนถวายกับจุฬาลงกรณ์เปรียบเสมือนพี่น้องกันที่ในหลวงรัชกาลที่ 6 พระราชทานแผ่นดินคนละผืน อุเทนผืนเล็ก จุฬาผืนใหญ่ เพื่อมุ่งหวังให้ช่วยกันสร้างบ้านแปลงเมืองให้รุ่งเรืองมาตราบจนทุกวันนี้นั่นแหละ ซึ่งตำแหน่งแห่งหนของดร.เจษฎาก็เป็นถึงอาจารย์จุฬาจะเห็นด้วยเห็นต่างในการย้ายที่ตั้งสถาบันอุเทนถวาย คนระดับท่านก็น่าใช้วาจาพฤติกรรม แสดงความคิดเห็นแบบสุภาพนุ่มนวล คนเรามีความรู้สึกเป็นพี่เป็นน้องกัน มันก็ดีไม่ใช่หรือ อย่าเอาสถาบันมาแบ่งกั้นหรือข่มกันให้ต้องรู้สึกไม่ดีต่อกันไปเลย คุณแอดแกจะนับพี่นับน้องก็ไม่เห็นจะเสียหาย หรือทำให้จุฬาต้องมัวหมองแต่อย่างใด วิทยาเขตอุเทนถวายจะย้ายได้ไม่ได้ ก็ปล่อยให้กฎหมายจัดการไป ส่วนที่มีศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันไปเดินขบวนนั้นก็ต้องเข้าใจ สถาบันของใครใครก็รักก็หวง และย่อมที่จะคัดค้านเป็นธรรมดา ถ้าจะต้องถูกย้ายไปที่ใดที่หนึ่ง แต่เชื่อเหอะ การพูดจากันด้วยเหตุและผลรวมถึงกฎหมาย จะทำให้ทุกอย่างจบลงแบบ happy ending ดร.เจษฎาไม่ต้องไปถามเย้ยหยันหรอกว่าใครเป็นพี่เป็นน้องให้หมองใจกันอ้อแต่ก็มีคนคอมเมนต์ ถ้าเราไม่เคารพกฎหมาย ไม่เคารพคำสั่งศาล ก็ผู้ร้ายดีๆนี่เองละครับ และศิลปินแห่งชาติคุณแอดตอบกลับอย่าเสือก อยากจะบอกว่าควบคุมอารมณ์หน่อยนะครับพี่น้อง ครับ วันก่อน GMMTV ได้โพสต์จดหมาย ว่าไม่ได้นิ่งนอนใจและขอสืบสวนเรื่องของพวิน ธนิกกมลธรานนท์นักแสดงหนุ่มในสังกัดที่ปรากฏข่าวทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาว ล่าสุด GMMTV ได้โพสต์ความคืบหน้ากรณีของกวินธนิกกมลธรานนท์ นักแสดงในสังกัด GMMTV ซึ่งในขณะนี้อยู่ในขั้นตอนตามกระบวนการทางกฎหมาย ทางบริษัทจึงขอแจ้งให้ทราบว่าบริษัทจะทำการพักงานกวินจากงานและกิจกรรมทั้งหมดจนกว่าคดีจะสิ้นสุด ทั้งนี้กวินจะถูกพักงานทั้งหมดโดยมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพื่อใช้เวลาจัดการกับคดีความ หากคดีความสิ้นสุดและได้ข้อสรุปที่ชัดเจน ทางบริษัทจะแจ้งให้ทราบถึงข้อสรุปในลำดับถัดไป นี่ถ้าเป็นสสของพรรคการเมืองเมายา บ้ากาม นิยมความรุนแรง ก็ยังพอมีเวลาได้เชิดหน้าลอยตาทำงานได้ต่อไป โดยผู้บริหารพรรคจะอ้าง ยังเก็บรวบรวมหลักฐานเป็นเดือนๆไม่ครบ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน